สุดจนว่านั่นแหละ สวัสดีครับ
สบายดีมีสุขพี่น้องป้องปายสุขคู่สุขคนนะครับ ตื่นเช้าได้งานหลาย ตื่นสายได้งานน้อย อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนาจะนำพาให้เรายากจนนะครับเนาะ วันนี้มาพบมาพ้อกับหนุ่มน้อยหน้ามนคนนาแก่คือเก่านะครับเนาะ จะพาไปดูนะครับเนาะ หลังจาก FC เนาะครับเนาะ ทักทายถ่ายถามบ่าวแอดมาเนาะครับเนาะ เป็นหยังบ่าวแอด ซ่อยบอกแนะนำแน่ ระหว่างเขียงเนื้อ เพิ่นคือราคาเพิ่นคือยังได้มาตรฐาน แต่คนที่เลี้ยงวัวทำไมวัวมีแต่ราคาลง ราคาลง วันนี้บ่าวแอดก็จะมาเจาะตรงคนเลี้ยงโดยตรงเลยเนาะครับเนาะ เหมือนด้านหลังเนี่ย ผู้ที่เลี้ยงวัวพันธุ์พื้นบ้านของเราเนาะครับเนาะ ที่เขื่อนวังม่วงเนาะ
ครับ
บ้านนาผือ ตำบลคำพี้ อำเภอนาแก จังหวัดนครพนมของเรา หลากหลายสายพันธุ์เนี่ย เกร็ดความรู้ในการเลี้ยงวงเลี้ยงวัว บ่าวแอดก็จะมาไถ่ถามคุณพ่อเศร้าของเราเนาะ เนี่ย ตรงเนี้ยเพิ่นก็จะแนะนำเนาะครับว่าเป็นจั่งใด เพิ่นเลี้ยงวัว 40-50 ตัว เป็นร้อยๆ เนี่ยนะ อยู่ตรงเนี้ย เลี้ยงแบบปล่อยธรรมชาตินะพี่น้อง ไล่ขึ้นคอกขึ้นเขา ช่วงนี้เนาะ วัวเนาะ เดี๋ยวบ่าวแอดก็จะพาไปดูเนาะครับ อยู่ตรงเนี้ยเพิ่นก็จะมาเลี้ยงตามสันคอกสันเขื่อนแบบเนี้ย เนี่ย ที่นั่งพักนั่งเซา เพิ่นจะมีมุมมองแบบใดในการเลี้ยงวัวพันธุ์พื้นบ้านของเรา บ่าวแอดก็จะพาพี่พาน้องไปไถ่ไปถามเพิ่นเนาะครับว่ามันเป็นจั่งใด คือเป็นอย่างเงี้ย เรามี จุดวัดยังไงเนาะครับ ระหว่างเขียงเนื้อกับคนที่เขาเลี้ยงวัวมันเป็นจั่งใด ตามบ่าวแอ็ดมารับชมรับฟังนำกัน ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอ็ดไลฟ์สไตล์เนาะครับ เป็นขวัญกำลังใจหนุ่มน้อยหน้ามนคนนาแก่จังหวัดนครพนม เป็นลูกเป็นหลานสู้อ้อมอกอ้อมใจนำคือเก่า ตามมาฟังกันครับ ลุงสาวเพิ่นสิมีมุมมองแบบใดในการที่จะเอาตัวรอดเนาะครับเนาะ ในสภาวะที่วัวราคาลงเนาะครับ ตามมาฟังกันครับ สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะครับ คุณลุงสาวของเราเนาะครับเนาะ หนุ่มหน้ามนคนนาผือ <laughs> เนี่ย
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้เนาะครับ บ่าวแอ็ดก็จะมีหัวข้อเนาะครับ มาถามคุณลุงเนาะครับเนาะ กับพี่ปานเนาะ ว่าเป็นจั่งใดในการเลี้ยงวงเลี้ยงวัวพันธุ์พื้นบ้านของเฮา คือราคาลงแฮงแท้แบบนี้นะครับ และก็จะมี FC เพิ่นไถ่ถามมาเนาะ คุณลุงว่า อ๋อ เขียงเนื้อมาขึ้นราคามันยังมาตรฐาน บัดราคาวัวคนเลี้ยงบัดคือถูกแท้คุณลุง แบบนี้นะ เพิ่นอยากรู้เนาะครับเนาะ เอาไถ่ถามสำหรับคนที่เลี้ยงวัวนะครับ ว่าเป็นหยังคือราคาลงแท้ครับ คุณลุง
มันลง มันพ่อค้ามันก็บ่มี เพราะว่างัวมันลง มันบ่เป็นราคา คนก็บ่มาซื้อ
ครับ
ซื้อเอางัวเถิกงัวแม่นี่ เขาก็บ่ซื้อ เขาจะซื้อแต่งัวเถิกตัวอ้วนๆ แต่ว่าราคาก็ต่ำ
ครับ
แต่เราขายไป หรือว่าเพิ่นไปแลกเนื้อแลกหยังขายนี่ก็
ครับ
มันผัดเข่ง ตัวหนึ่งนี่มันก็ประมาณได้หลาย เพราะว่ากำลังกดกับพวกเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแล้วนี่ เพราะว่าเนื้อมันว่าเข่งหนึ่ง 280 บาทแล้วแม่นบ่เนาะ แล้วเฮามาซื้องัวถูกๆ แล้วก็พ่อค้าก็ท้อถอยกำไรครึ่งต่อครึ่งแหละเขาเฮ็ด
ครับ
แต่เขามาบุกบั่นไทเฮานี่ล่ะ
ครับ แล้วคุณลุงมีมุมมองแบบใดในการที่เป็นแบบเนี้ยนะครับ เราเอาตัวรอดกันแบบใดเนาะครับเนาะ เฉพาะคนที่เลี้ยงวัวเนาะครับ
อันนี้ก็เอาตัวรอด เพราะว่ามันเป็นงัวเถิก คำตัวใหญ่ คำราคาพอฟัง แต่ก่อนนี่ตัวใหญ่ๆ นี่ใหญ่คือเดียวกับตัวหนึ่งน่ะ มันตัวหนึ่งก็ 4-5 หมื่นแม่นบ่
ครับ
เดี๋ยวนี้มันก็บ่ถึง ครึ่งหนึ่งไปนั่นแหละ
ครับ
เฮาก็เลี้ยงต่อไป
ครับ
มีผู้เฮาพอขายก็ขาย
ครับ
ขายนำไปนำนี่แหละ
ครับ
เฮ็ดได้มันหลายตัว
ครับ
เลี้ยงบ่ไหวเฮาก็ขาย ขายงัวเถิกงัวแม่ บ่มีผู้ซื้อเฮาขายงัวเถิก
ครับ
ขายตัวเขาเพิ่นมักตัวอ้วนๆ ก็ขายให้เขา ต่อเก้าตัวหนึ่งนี่มันก็สิ 20,000 30,000
ครับ
โธ่ มา พ.ศ. 2567 นี่แหละ กับ 66 นี่มันน้อย
แรง
มัน
ราคามันลงแรงมากเลย
2 ปีนี่
จากวัวราคาตัวละ 30,000 40,000 เนาะครับเนาะ
เออตัวละ 30,000 40,000 มันลงลดครึ่งต่อครึ่ง
ลดครึ่งต่อครึ่งเด้อพี่น้องประมาณ 5-6 พันเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ ทุกวันนี้หมูกับวัว หมูจะแพงกว่าวัวเด้เนาะคุณลุงเนาะ
เออหมูขึ้นหมูเป็นราคากว่า
แต่เดี๋ยวบ่าวแอดก็จะไปถ่ายถามจากนายฮ้อยโดยตรงที่ตามนั้นให้พี่ให้น้องได้รับฟัง
เออ
ตอนนี้พี่ป่านเพิ่นก็กำลังจะไปหยอดยงหยอดยาง
อืม
อันนี้ก็โอ้ยสุดยอดมาก มีทั้งวัวทั้งควายอยู่ตรงเนี้ยตรงเขื่อนตรงเนี้ยเนาะเดี๋ยวบ่าวแอดจะให้ไปดูบรรยากาศ
อีจัก10มื้อก็ได้ลงนี่แล้วนี่มันบ่ได้มาคบกันนี่นะ
ช่วงนี้มันก็เริ่มเกี่ยวข้าวเลยเนาะ
เออมันหอมเข้าแล้วมันก็ลง
ลุงก็จะไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วทีนี้ก็จะไปอยู่ที่
เออ นี่ทุ่งนาแล้ว
ทุ่งนาทีเนี้ยเพราะว่าเริ่มเกี่ยวข้าวดงข้าวดอแล้วเนาะครับ
เริ่มเกี่ยว
สถานที่เลี้ยงวัวจาก6
อืม
เดือนหลัง
อืม
เขาจะปล่อยวัวขึ้นสู่ภูเขาเลยเนาะปล่อยแบบธรรมชาติเลยเด้อพี่น้อง
ปล่อยธรรมชาติที่
แล้วก็มาจอบเอายามเช้าคุณลุงก็จะมาจอบยามเช้าเนาะ
อืม เออ
แต่วันนี้เนาะครับเนาะ
อืม
เพิ่นก็สิมาวัวเพิ่นก็ลงมากินนกกินน้ำเนาะ
เออ
เอาเกลือให้แม่นบ่
เกลือ
เอาเกลือ
เกลือเป็นประธานของมันโยะเกลือมันง่วนมักเข้มมักเกลือมักอันนั้นเออ
ครับเป็นเหมือนดินโปร่งเนาะ
มันเป็นดินโปกดินหยังแล้วไปใส่ มันก็กิน มันมาลี่มันก็
จะ บ่าวแอดก็จะถามคุณลุงเนาะครับ จะไปต่อหรือพอส่ำนี้เนาะครับ ในสภาวะที่วัวมันลงราคา คุณลุงคิดแนวใดครับ
ก็คิดเฮาก็เลี้ยงต่อไป เฮาปามันบ่ได้เพราะอาชีพของเฮาเคยเฮ็ดแนวนี้
อืม ครับ
แล้วว่าสวนหึงสวนยางก็มีพอได้ใช้
ครับ
แต่ว่างัวนี่อยากให้มันมี
ครับ อนุรักษ์ไว้
เพราะว่า อนุรักษ์พื้
งัวพื้นบ้านของเรา
นบ้านพื้นเมืองของเฮา
อืม
คือนี่ครับเขาลางคนก็หลายคือกันแต่เขาก็ขาย
ครับ ครับ
ยากการเลี้ยงการหยัง
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็ทั้งทุ่งกับผู้ฮืดผู้ยานำ
ครับ
เฮาค่อยเลี้ยงไป
ครับ
เอาเฟืองให้กิน
อืม
ยามพ้นเดือน6มีนาพุ่นแหละปี468นี่เฮาก็เอาขึ้นมาไว้พี
ครับ
แล้วเฮาก็ปล่อยขึ้นภูแล้วมันก็ลงมาเฮาก็มาลัดเอามื้อเช้า
อืม อื
มากินจักเล็กจักน้อยนี่ก็น่าก็ขึ้นแล้วนี่บ่หึงนี่มันบ่เกินอีก30 นาทีดอก
ม นั่นแหละ FC คุณของคุณลุงเศร้าบอกไปถามคุณลุงเศร้าแน่เพิ่นมีมุมมองแบบใดที่เพิ่นเลี้ยงวัวเยอะๆน่ะเพิ่นละถามเพิ่นสิแนะนำคนที่เลี้ยงวัวทุกวันนี้แต่สำหรับคนที่คิดอยากเลี้ยงวัวน่ะเป็นมือใหม่เนาะครับเนาะ
เออ เออ อืม เออ
เอาได้เลยเพราะว่าช่วงนี้มันราคาลงได้วัวนะพี่น้อง
อืม เออเฮาซื้องัวเฮาต้องซื้อไว้แต่เดี๋ยวนี้ช่วงนี้มันถูกถ้าเกิดมัน
ช่วงนี้เนาะ
ขึ้นเป็นราคาเฮาก็สิได้ทุนได้ฮ้อน
อืม
มันเป็นจั่งซั้นมันคือควายนี่ก็ ลางโตก็ขึ้นราคาเลยเดี๋ยวนี้ควายก็อยากลง
ครับ
เข่งควายนี่ประมาณ 150
อืม
ก็เฮาขายหลายๆขายที่เขามารับเอาก็เฮาขายย่อยเฮาก็100 280แต่ก่อนไม่ใช่ 300เพราะว่า300น่ะเขาไปฆ่ามันคนกระทุงหลายควายก็ลงเพื่อเดี๋ยวกับพวกลูกค้าไปซื้อกินนี่เขาก็จะถามว่าเอ้า
ครับ อืม ครับ ครับผม
ควายนี่คือซื้อถือ
อืม
งัวนี่คือซื้อถือ
อืม
ปัดเคียงคือ300 400เขาว่าได้บาทนี่นะ
อืม ครับ
บ้านนี้ผู้ค้าเขาก็ลดลงผู้ขายเนื้อนี่มัน
ครับ
ก็เลยอยู่ 280งัวคือกันแล้วก็
อืม
คือจะว่าคนใดมาซื้อเป็น ประมาณว่าสัก 2-3 พันนี่เขาก็ลดลงว่า250
ครับ
ที่เคยทำเคยเฮ็ดมา
อืม โอ้ เนี่ยเพิ่นก็
มันเป็นนะ
ขายหนังเหมือนกันเนาะขายภาพยนตร์ ขายหนังของ ควายบ่รับ
ควาย
ควายไปทำหนังเขกหนังเข้มเหมือนกันเนาะครับ
หนัง
เพิ่นก็รู้จักหลักราคาเดะ
หู หัวมัน
หัวแหละ
เอ็ดเนื้อเห็นนะ
อืม เนี่ย
แต่ว่า เอ็ดแลนไปแลนมาชู้น้ำงัวนี่
อืม เพิ่นวิ่งไปวิ่งมาเลี้ยงวัวด้วย วัวเพิ่นน่ะ40-50ตัวแต่ก่อนเป็นร้อยเด้อพี่น้อง
ขายก็หลายแล้ว
เนี่ย เพิ่นก็ปล่อยออก เพราะว่าเอาตามเท่าที่แรงเพิ่นมีเนาะครับเนาะ
ทำ
ผู้เดียวพี่น้อง เนี่ย มุมมองของลุงเศร้าเนาะครับเนาะในการที่ แนะนำอยากให้ลูกให้หลานคนที่ใดที่สนใจเนาะครับเนาะเตรียมระบบความพร้อมเพิ่นว่าสำหรับมือใหม่ ช่วงนี้เป็นโอกาสทองสำหรับมือใหม่ที่คิดอยากจะเลี้ยงวัวพันธุ์พื้นบ้านของเราเนาะครับเนาะ แต่ถึงมันยังราคาลงยังไงก็ไม่เป็นไรสำหรับลุงเศร้าเพิ่นบอกว่า เราเคยทำมาเนาะครับเนาะเป็นอาชีพของเราบั้นปลายชีวิตของเราหรือว่าเกษียณเนาะคุณลุงเนาะเราก็จะมีหลักมีเกณฑ์เนาะครับเนาะ
เฮาก็เก็บอันนี้ไว้
ใช่ มันเป็น ทุนเป็นรอนเนาะครับเนาะบ่ต้องไปฝากธนาคารเพิ่นว่าเนาะมาตรงเนี้ยเนี่ยเหมือนกับธนาคารในครอบครัวเด้ครับเนาะในการเลี้ยงวงเลี้ยงวัวเพิ่นว่าถึงมันจะราคาแบบไหนแต่เราเป็นอาชีพของเรามันเคยเลี้ยงมามันก็ผูกพันเนาะพี่น้องเพิ่นใส่อกใส่ใจแท้ใดเนี่ย สำหรับคุณลุงเศร้าเลี้ยงกับงัวพื้นบ้านเนาะ งัวมันก็มีหลายหลากชนิดที่เราเลี้ยงกันเนาะไม่ว่าจะเป็นวัวพันธุ์บรามันที่เขา
พัน บามัน ตัวใหญ่ๆ
ตัวใหญ่ๆ หูยาวๆแบบเนี้ย
แต่ว่าเลี้ยงยากหูยาวๆเพราะว่าต้องมันอยู่ในพาม
ครับ ครับ
พวกนั้นพวกกลางนี้นะต้องได้อยู่ในถุงแนวนี้
ครับผม
มันก็เลี้ยงได้ง่าย
เออ
มันเป็นนั้น
หรือคนที่เขาคิดอยากจะไปเลี้ยงวัวขุนเนาะคุณตาเนาะ วัวขุนก็ต่างหากเราก็ต้องศึกษาเด้พี่น้องหลายๆสิ่งหลายๆอย่างบ่แม่นว่าสิเข้าในชมรมเพิ่นง่ายๆเนาะวัวขุนน่ะแต่ตรงเนี้ยคือคุณลุงซ่าบอกว่าไม่เอาแล้ววัวขอกวัวขุนไปเลี้ยงวัวขุนเนี่ยเลี้ยงวัวขุนน่ะ5ตัวเนาะครับเนาะเท่ากับเราได้แค่3ตัวอีก2ตัวให้ยกให้เขาได้ค่า รำค่าหัวอาหารเนาะหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง
มันหลายสิ่งไงงูประเภท
อืม
หูใหญ่มันกิน
แต่ตรงเนี้ยคุณลุงเศร้าน่ะเลี้ยงวัวพันธุ์พื้นบ้านน่ะ
อันนั้น
10 บาทก็ได้ 10 บาทเต็มๆเนาะครับบ่มีการหักหยังเนาะตรงเนี้ยเพิ่นอาศัยว่าเลี้ยงเยอะ
เฮาซื้อเกลือให้กินดู
ๆครับ
เฮาก็ เพราะว่าซื้อเกลือมันบ่แพงเด้
ครับ
ถุงละ10 บาท5 บาท
เกลือก็เกลือนะครับเนาะภาษาอีสานบ้านเฮาเนาะนะเกลือ
เกลือ
ภาษาบ้านนาผือเนาะครับเนาะ
ภาษาบ้านนาผือ
เออเพิ่นจะว่าเกลือเนาะ
แต่เฮานั้นภาษากลาง
ครับ เนี่ย ตรงนี้ก็เพิ่นก็มีความสุขเพิ่นได้มาเฮ็ดแบบเนี้ยเนาะครับในการเลี้ยงวัว เดี๋ยวบ่าวแอ๊กก็จะพาไปเที่ยวชมบรรยากาศเนาะครับวัวเพิ่นก็ลงมา
วัวควาย
นับร้อยวัวควายเด้อพี่น้องเนี่ย
มันมาบ่ทัน
มันมาไม่ทันกันเด้เนี่ย ตรงเนี้ยเพิ่นจะมานั่งชมอยู่นี่เห็นไหมคือเขื่อนวังม่วงเนาะครับเนาะที่ตำบลกะพีเนาะครับเนาะบ่าวแอ๊กก็อยู่ตำบลเดียวกันเนาะครับเนาะขึ้นมาตรงเนี้ยมันจะมีวัวควายหลากหลายเป็นร้อยๆตัวเลยครับ เริ่มทยอยมาแล้วเนาะครับเนาะในการที่แต่ก่อนนะ6 เดือนเนาะครับเนาะเพิ่นจะเอาขึ้นเขาไปเลี้ยงที่เขา ทีนี้อีก 6 เดือนกลับลงไปเลี้ยงในทุ่งนงทุ่งนาที่เขาเกี่ยวคงเกี่ยวข้าวเสร็จเลยพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวแอดจะพาไปดูเนาะครับวัวเพิ่นแต่ละสายพันธุ์ อันนี้พันธุ์พื้นบ้านเนาะครับเนาะ
พันธุ์กลาง
เออพันธุ์กลางไทยกลางเนาะเนี่ยเพิ่นจะมาเลี้ยงเห็นไหมเขื่อนตรงเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวบ่าวแอดจะพาพี่พาน้องขึ้นไปเบิ่งเนาะว่าเป็นจังไดแนวทางมุมมองในการที่เราเลี้ยงวัวพันธุ์พื้นบ้านเนาะครับเนาะตรงนี้ก็จะเป็นแอ่งนงแอ่งน้ำเนาะไว้ให้วัวให้ควายกินเนาะครับพี่น้องนี่ก็คือการเลี้ยงวัวเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวสุดปังสุดงามเนาะครับเนาะที่บ่าวแอดอยากให้พี่ให้น้องเห็น ตรงนี้ก็คือเพิ่นมานั่งเล่นเฉยๆเฉยๆนะครับพี่น้องเพิ่นก็จะไปทำเถียงอยู่แต่พุ่นบรรยากาศดีดีเนาะครับเนาะคุณลุงสาวของเฮาเนาะมาประมาณนี้ก็จะเจอคุณลุงสาวได้ อีกสักพักหนึ่งก็ไม่ค่อยเห็นเขานะเพราะว่าเขาจะลงเอาวัวลงไปเลี้ยงข้างล่างเลยเนาะคุณลุงเนาะทุ่งนาทีเนี้ยเพราะว่าเขาจะเริ่มเกี่ยวข้าวแล้วนะพี่น้อง ไปคอยลัดวัวลัดควายได้เพิ่นเว้าเพราะว่าอย่างอาจจะทำนาเสร็จปุ๊บเขาก็จะปลูกไร่ยาสูบกันเนาะครับพี่น้องเนี่ยเดี๋ยวบ่าวแอดจะพาไปเบิ่งชมบรรยากาศวิวงามๆเนาะครับเนาะเนี่ยฝูงวัวนับร้อยเนาะครับเนาะพี่น้องที่คุณลุงเศร้าเนาะเนี่ยเพิ่นก็จะไล่ขึ้นเขาอีกแล้วเนาะครับเพราะช่วงนี้ก็จะเป็นข้าวก็ยังไม่ได้เก็บเกี่ยวได้เท่าที่ควรเนาะเพิ่นก็จะลัดเนาะในเนี่ยเห็นไหมในกับบรรยากาศเนาะพี่น้องเนี่ยได้เวลาแล้วเนาะเพิ่นก็ฝูงวัวก็จะกลับขึ้นเขาเนาะพี่น้องเนี่ยเพิ่นก็จะไล่ขึ้นเขาปล่อยแบบธรรมชาติเลยได้ ตรงเนี้ยก็คือการเลี้ยงวัวพันธุ์พื้นบ้านเนาะครับเนาะ ที่ตำบลคำพี ตำบลก้านเหลืองเนาะครับเนาะ ตำบลหนองบ่อ เพิ่นจะปล่อยวัวขึ้นเขาเลยเด้อพี่น้อง นี่ในเขื่อนวังม่วงตรงเนี้ย แล้วก็จะมีใกล้ๆไปอีกนิดนึงเนาะครับเนาะ ก็จะเป็นเขื่อนวังกกคูนเนาะครับเนาะ ห้วยวังกกคูน อันนี้ห้วยวังม่วงเนาะครับเนาะ หรือว่าหลายๆตรงเนี้ยที่หลังบ้านของบ่าวแอ็ดเองนะ เขาจะไล่ขึ้นไปเขาตรงเนี้ย ปล่อยเลยแบบธรรมชาติเนี่ย ได้สักพักหนึ่งใกล้จะเที่ยงแล้วเนี่ย ฝูงวัวของคุณลุงเศร้าก็จะเอาขึ้นไปเนาะครับ ปล่อยแบบธรรมชาติเลยได้ มีแต่ตัวสวยๆทั้งนั้นเลยครับเนาะ เนี่ยคือการเลี้ยงวัวพันธุ์พื้นบ้านเนาะครับเนาะ คุณลุงเศร้าบอก โอ้ย ช่วงนี้เนาะครับ แต่เพิ่นก็มีใจรักเนาะในอาชีพการเลี้ยงวัวเนาะครับเนาะพี่น้อง เพิ่นก็เลี้ยงไปเป็นอาชีพ เพิ่นว่าบั้นปลายชีวิตเนาะครับเนาะ กระส่งเกษียณเรียบร้อยแล้ว เพิ่นว่าเนาะ นี่เห็นไหม เราก็ไม่รู้จะไปทำงานอะไร เราเป็นอาชีพการเลี้ยงวัว เพิ่นว่าก็จะเลี้ยงกันต่อไปเนาะพี่น้อง นี่เห็นไหม ฝูงวัวพันธุ์พื้นบ้านเนาะครับเนาะ พันธุ์ไทยกลางเนาะครับเนาะ เนี่ย หลากหลายเนาะครับ สีสันเนาะครับเนาะ กำลังจะมุ่งหน้า เจ้าเดียวเด้ นี่ตรงเนี้ยคือเจ้าเดียว แต่อีกประมาณ 400-500 ตัวอยู่บนเขาเนาะนะพี่น้อง ใน 6 เดือนเนาะครับเนาะ ก่อนจะทำนาเพิ่นจะเอาขึ้นเขาได้ ตอนที่เราจะดำไฮ่ดำนาบาดนี้ ได้ครบกำหนดจะ 6 เดือนแล้วเต็มแล้วเนาะครับเนาะ เดี๋ยวนี้ครับเพิ่นก็เก็บเกี่ยวผลผลิตนาโคกนาข้าวเนาะ ทีนี้เพิ่นก็สักพักหนึ่งเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเพิ่นก็จะปล่อยแบบธรรมชาติลงมาสู่ท้องทุ่งนาได้เป็นแบบเนี้ยพี่น้องเห็นไหม ฝูงวัวแต่ละตัวแต่ละตัว โอ้ยเนาะครับเนาะ อ้วนพีเนาะครับเนาะ เนี่ย วัวของคุณลุงเศร้า หลายๆท่านที่ได้นำวัวนำควายมาเลี้ยงแบบธรรมชาติเนาะครับเนาะ ที่เขื่อนวังม่วงเนาะครับเนาะ ตำบลคำพี อำเภอนาแกของเราเนาะครับเนาะ แนวทางเนาะครับเนาะ ระหว่างการเลี้ยงวัวพันธุ์พื้นบ้านกับราคาที่เขียงเนื้อ มันเป็นแบบใด เดี๋ยวบ่าวแอ็ดจะเล่าให้ฟังเนาะครับเนาะ ในการเลี้ยงวัวตรงเนี้ย เพิ่นก็เลี้ยง เพิ่นบอกว่าปีนี้ โอ้ย 2 ปี ราคามันลงหลายเนาะครับเนาะ เพราะอะไรเนาะครับเนาะ การทำเขียงเนื้อในมุมมองของบ่าวแอ็ดนะ พ่อคงพ่อค้าที่ทำเขียงเนื้อเนาะครับเนาะ เพิ่นก็จะคุยกันตกลงกันเนาะครับเนาะ วันนี้เขียงเนื้อเราอยู่ราคาเท่านี้นะ แบบเนี้ย ราคาอยู่ที่กิโลละ 180 แบบนี้ เขาก็จะพากันประมาณนี้เนาะครับเนาะ แต่คนที่เลี้ยงวัวเนาะครับเนาะ บางท่านเนาะก็จะมีนายหอกนายฮ้อยไปติดตรงติดต่อเนาะครับเนาะ ไถ่ถามคุยกันเนาะครับเนาะ ว่าวัวมันลงนะ แบบนี้แบบนี้ คนที่เลี้ยงวัวบางท่านเพิ่นก็มีสภาวะเนาะครับ บางทางก็ ธกสงธกสแบบนี้ต้องส่งเนาะครับเนาะค่างวดลงงวดรถ ค่าปอกค่าปุ๋ยเนาะครับเนาะที่ใส่นาเนาะครับเนาะ มันก็ยังบ่พอเนาะครับพี่น้องเพิ่นก็ต้องเจียดเอาตรงเนี้ยเนาะมาเป็นทุนเป็นรอนในค่าใช้จ่ายในครอบครัวเนาะครับเนาะในเน็ตงัวมันก็เลยบ่ขึ้นจักเทื่อเนาะครับเนาะเนี่ยเราก็เลี้ยงไปเป็นผลดีสำหรับพ่อคงพ่อค้าเนาะครับแล้วก็คนที่ คิดอยากจะเลี้ยงวัวเนาะครับพันธุ์พื้นบ้านเห็นบ่ช่วงนี้เป็นโอกาสทองที่บ่าวแอดเคยบอกไว้ว่า จะ หางัวมาเลี้ยงช่วงไหนช่วงนี้เลยเนาะครับเป็นนาทีทองที่ใครที่สนใจที่อยากจะเลี้ยงวัวเนาะครับเนาะเห็นไหมโอ้โหแต่ละตัวอ้วนตะมุตะมินี่เห็นไหมกำลังจะพากันขึ้นไปบนเขาเลยนะพี่น้องเพื่อนก็จะปล่อยไปขึ้นบนเขาเดี๋ยวสักพักหนึ่งเพื่อนก็ ไล่ให้เพื่อนไปกินน้ำเนาะเนี่ย ตรงนี้ก็คือพันธุ์ไทยกลางพันธุ์พื้นบ้านเนาะครับที่ ตรงเนี้ยอยู่เกือบพันโตพอดีครับในหมู่บ้านเดียวเนี่ยครับเนาะอันดับหนึ่งเนาะครับเนาะของอำเภอนาแกของเราอีกที่นึงเนาะที่บ่าวแอดอยากขอแนะนำพี่ป้าน้าอาเนาะ ในการเลี้ยงวัวพันธุ์พื้นบ้านเห็นไหมเพื่อกันเละเล่มไปแบบนี้เด้พี่น้องเห็นไหม เนี่ยเขื่อนก็สวยมากเนาะครับเป็นที่ท่องเที่ยวด้วยเนาะครับเนาะอันนี้จะเป็นแอ่งน้ำเดี๋ยวมันก็จะข้าม ไปฝั่งนู้นเนาะแล้วก็ขึ้นเขาไปเลยเนาะครับพี่น้องเนี่ย ไหมเพิ่นก็มาจอบงจอบงัวไปหาหน่อหมอกหน่อไม้ใช่ไหม บ่ได้เอามาเยอะเพิ่นเอามาพอได้อยู่ได้กินได้พี่น้องเพราะว่าของที่อำเภอนาแกของเราบ้านนาผือตำบลคำพีอำเภอนาแกของเรานี่อู้ยมากมีเนาะครับเนาะการวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาเห็นมาคุณตาเพิ่นก็ไปมาเนาะไปหาอยู่หากินโอ้บ่ว่าจะเป็นจิโลกิโลหน้าหกหน้าเฮ็ดเนาะสุดยอดนี่เห็นไหมได้ทักได้ทายกันบ่ได้ ขี้ที่กันเด้เพิ่นบ่ได้เอาไปเยอะเด้พี่น้องเนี่ย สุดยอดในการเลี้ยงวัวครับเนาะ
จ้ารถมาอีกแล้ว
เลี้ยงวัวคอยลูกเนาะความหวังว่าลูกเขาจะกลับมาสืบทอดสืบสานเนาะครับเนาะฝากไปหาบ่าวเก้งเนี่ยเด้ออยู่สมุทรสาครเนาะเห็นบ่แม่กับพ่อเนาะครับ เลี้ยงวงเลี้ยงวัวเห็นไหมเจ้าเดียวเนี่ยพี่น้องเนี่ยของป้าดากับของคุณลุงเศร้านะตัวนั้นก็เพิ่นจะทำเป็นที่บ่าวแอดจะชอบมาถ่ายคลิปตลอดกับคุณลุงเศร้าเนาะตรงนั้นอ่ะแต่ก่อนบ่าวแอดก็จะมาเต้นตรงนี้แหละที่บ่าวแอดมาทำคลิปเนาะมาเต้นกับของใหญ่เนาะลุงเศร้าเพิ่นจะทำของใหญ่เด้เห็นไหมควายเพิ่นก็มีเห็นบ่นั่นแมบน้ำเห็นบ่ป้าดาก็โอ้เพิ่นกำลังลัดวัวเพิ่นจะขึ้นเลยเด้พี่น้องเนี่ยเห็นไหม
จ้าจ้า
ป้าดาของเราอู้ยขยันขันแข็งนาแล้วล่ะบ่เกี่ยวล่ะบ่
ยังได้
เพิ่นจะไปอยู่ที่นาเด้ป้าดาเนี่ย
ยังบ่ได้มี
หัวขอกหัวเข้าเพิ่นก็ยังบ่ได้ดีเด้พี่น้อง
ที่ดีที่ได้ปีนี้แห้งเจ็บแล้วใครบ่เหล็ก
แห้งเจ็บเนาะ เนี่ยเห็นใบบัวเพิ่นมีแต่ตัวงามพี่น้อง ส่วนคุณแม่อย่างนะ แม่คองเนาะ เพิ่นก็หาแนวอยู่แนวกินพร้อมได๋ ขุดจะหลอก คิดจะล่อเด้พี่น้องเบิ่งแหน่ ผู้เพิ่นก็เลี้ยงควายของเพิ่น อันนี้ก็เพิ่นก็ตัวคนเดียวเนาะครับเนาะ เพิ่นก็เลี้ยงควายของเพิ่นเนาะ กี่ตัวไม่รู้ 40-50 ตัวนะของป้าคองนะ ควายเห็นไหมพี่น้อง นี่บรรยากาศเนี่ย ควายมันก็จะลงแมบน้ำได้ บัดนี้มันร้อนเด้พี่น้อง แต่งัวได้สะเทินน้ำสะเทินบกในการเลี้ยงวัวนะ เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมงัว สุดยอดมากๆ เลย บัดนี้บ่าวแอดก็กับป้าดาเนาะครับ พาพี่พาน้องมาเที่ยวมาชมเนาะครับ มารู้จักเนาะครับเนาะ ระหว่างเขียงเนื้อ ราคาเขียงเนื้อทำไมแพง แล้วก็คนเลี้ยงวัวทำไมมันได้ราคาถูกจังเนาะครับเนาะ ทำไมหมูมันจะแพงกว่าวัวเนาะครับ เสร็จเรียบร้อย มาฟังกันเรียบร้อยแล้วครับ บ่าวแอดกับป้าดา ลุงเศร้าเพิ่นก็อยู่ข้างด้านหลังเนาะ สิขออำลาพาจากกันเด้อพี่น้อง ขออยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจน มั่งมีเงินทอง ร่ำรวย ร่ำรวยตลอดปีตลอดไปเนาะครับ บุญยู้สู่ค้ำ รุ่งเรืองเรืองเลื่อม สุขคู่สุขคนเนาะครับเนาะ บัดนี้บ่าวแอดต้องขออำลาพาจากกันเด้อ สบายดีมีสุข อยู่ดีมีแฮงครับ